ทุกคนมาฮอดบ้านบ้านสมบ้านเสียงบ้านเสียงเนาะฮอดบ้านเสียงมาฮอดบ้านสมแล้วคิดถ้าอันคิดเนอะเจอว่ะมีฮอดบ้านสมแล้วบ่มีฮอดบ้านบ้านเด้บ่เด้อผู้สาวบ้านเสียงหาหน้ามาเบิ่งผู้งามปานไหนนะโซนาเด้ไปมาน้องตุ๊กมาฮอดปึ๊บล่ะค่ะเจ้าพามาลุดหุ่นเนาะไปเขาเอิ้นหน้ามันเดี๋ยวนี้นะ
น้ำพูน
น้ำพูนเออบ้านพูนยังบ่เคยกลายมาทางนี้จ้าเถื่อมีแต่กลายล่ะกลายไปทางอันซ้ำเจอนะแล้วก็ขี่รถมานี่คนเดียวก็ข้างแหลกตกนี่คือเหยียกหัวเนาะไปปลาน้ำเยอะแท้รอยน้ำบ่เป็นเด้อทาเด้อเด้อฝายเหรอทุกคนนี่คือฝายกันน้ำตาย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 อย่าตกนี่เด้อน้ำเสือเสือเขาเอิ้นน้ำพูนคือบานพูนนั่นแหละทุกคนพูนพูนสารพูนเกาพูนเมอพูนกลางพูนเหนือว้าวิวงามๆสาที่ทุกคนสวยจริงๆเขาวิวบรรยากาศบ้านพูนงามแท้งามว่าแต่น้ำทำไมเลิกขนาดนี้น้ำเลิกเลิกทุกคนเบิ่งเนี่ยแต่บ้าน้ำเสือเสือฉันกลัวน้ำมากเลยแต่เขาไปปะฉันหมดแล้วมีไข่เดียว
ถ่ายรูปแป๊บนึง
ทุกคนเด็กหน่อยกินน้ำมีบางคนเขาก็ดำแล้วจนจนเขียวแล้วนะทุกคนยางยางไปตกขนาด <laughs> มาหายมาหน้าแล้วก็มีเด็กน้อยลินน้ำน้องตุ๊กมาหอดปุ๊บเขาก็พามาลกกามาลกกามานั่งเบิ้งเขาเนาะทุกคนน้าอายเขาบอกเขามาอีกคนจ้ะอยู่ในความงามเลยสวยจริงๆมนต์เสน่ห์แห่งเมืองลาวทุกคนสบายดีอู้หลายๆคนอ่ะลูกกาสวัสดีปิ้วปิ้วปิ้วนี่เนาะข้าเจ้ากำลังลกกา
นั่นก็มา
กามันงอกมันบ่ออกบ้านตรงสองสวน อันจะออกปันเดือดแบบ
เริ่มมึงบอกเลย
ผู้ฟังหน่วย พอก็มาเท่าได้กะมึงเลย
โอ้
ในลูกบานเข้าไปละอันไปหอดด้านได้บ่
บอก
ด้านหรอ ด้านล่างก็หอด ช่วงนี้เขาก็เปิด มืออื่นจังลงไทย
มีชีลักที่หมดเลย
ไปอ๋อ
ดีจัง
จังไปไปนอนแนว แล้วคันนี้เราจะไม่มา
แล้วก็ไหม
เอ้คำม่ม
คือคือ
มีรถจักรได้กันเนื้อมา มาคนเดียวขวดทางเที่ยวเดียวอ่ะ เอ๊ะเป็นเดินสิหวดวะ
เดี๋ยวดูหมาหมาท้องคน ก็คือว่าไก่เนี่ยเอาเกียนเนี่ย
เอาเกียร์เลย
เออโทรศัพท์ตมาเตะลงหน้าเลย
หาจุดนึงก่อน เจ็ดกระยามัน
เออ
ใช่หรอก เดินโถง ใช่หูเจ็บทุกคนโถงเลยเลย ใช่ลงเฟซว่าเออเอ็นนัดกดโถง ยันวะ ใช่ใช่มาเหอะเบิ้งเลยเด้อ ใช่มาเหอะเบิ้งเลยเด้อ อ๋อเลยว่า ลูกมันมาเดี๋ยวโทรหาลูกเลย ลูกพัดยุปุ่นลูกพัดมาวันที่สิบแปดมันพัดเมืองที่สิบแปด โอ้ยบัตรบอกว่ามันเป็นข้าวปลาจังเนี่ย
เคยบ่ได้จังเมื่อว่าเกาหลีน่ะ
โอ้โห
เคยบ่ได้จังเมื่อ
เดี๋ยวถ้ามือไอ้ที่ก่อน
ติดเติบเนี่ย
มัน
เจ้าเกิด กินน้อย
เคยบ่ได้เมื่ออยู่ก็ลาดเอาล่ะ เคยบ่ได้ไปอยู่ก็อันลาด
บ่ เป็นหมู่อยู่โรงเรียนนี่
กินน้ำกัน
หมู่อยู่โรงเรียน ตอนนั้น ลัดมากับอีกกี้นะตอนนั้นมากับอีกกี้ก่อนเขาก็ไปเรียนอะไร
ที่มา
เพื่อนรู้ว่าอยู่ชำเหนือนี่ ลูกซื้อตุ๊กตา
เป็นดูว่า
เด็กน้อยชนบทเนาะน้อยๆนั่นนี่ก็ฮู้เฮ็ดหาเฮ็ดนาเนาะ ความเก่ง
อ่ะมึงอ่ะเฮ้ยถอยหลังก็มามันแม่
น้ำหวาน
เก่งๆอ่ะตายตายตาย
ไปแล้ว
อันนั้นแม่นได้น่ะนะ <laughs> ลากบ่ได้
ตักเครื่องอยู่นะตักเครื่องตักเครื่องไอ้เจ้ไม่ได้กินละไอ้เจ้าเลยหาอยากจะเป็นช่วยที่คน
<laughs>
เออกันเนาะเออ แกเฮียกันไม่อยู่เนี่ย ได้อยู่บ่กูสิแล้วกูสิแล้วตัดเครื่อง
อันนี้ได้เฮ็ดเอาเด้อลาก
มาขึ้นที่นะ
ทุกคนมาช่วงหน้าเราก็จะมาเที่ยวดำไร่ดำนาซะเขาแบบนี้เนาะทุกคนเนาะวิถีชีวิตของคนชนบทก็จะเป็นแบบนี้เด้อทุกคนเด้อเด็กน้อยผู้ใดก็บ่เก่งๆเป็นตาม่วนเนาะคนหลายหลายรอยยิ้มของเด็กน้อยอ่าได้มาไร่มานาก็ก็มีความสุขแล้วเนาะทุกคนได้มาลอยดินน้ำน้ำเอ่อเด้อนาน้ำคลองเหมืองได้มาลิ้นกาเด้อทุ่งไร่ทุ่งนาก็งามแล้วเนาะทุกคนก็คักล่ะก็มีความสุขล่ะทุกคนอันนี้คือเด็กน้อยเนาะเด็กน้อยมันคือแบบว่ามันไร้เดียงสานั่นเองมันกำลังแบบวัยกำลังม่วนกำลังซื่นแบบก็แบบบ่ต้องคิดหยังหลายเวลาเราเล่นเวลาเรานั่นเนาะ แบบทงอยู่ทงไร่ทงนาแบบนี้พ่อแม่พามาเฮ็ดไร่เฮ็ดนารู้วิถีชีวิตรู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตั้งแต่น้อยๆเนาะโอ้เก่งแท้ <laughs> เก่งๆอ่ะน้อยๆแล้วนี่ฮูลานนาล่ะคนนี้เนาะเขาเจ้าดำนาล่ะเขาเจ้าพายขะนองหรือว่ากะตีไปน้ำเนาะเขาเจ้าเปกาโดยที่บ่ต้องย้ายกาลงลงหน้าเลยเนาะคือเขาเปไปเลย เปแล้วก็ดำหมดแล้วก็เอาเนาะทุกคน แบบเปกาเอานะทุกคนบ่ต้องบ่จำเป็นต้องย้ายย้ายกาไปเลยเนาะอันนี้กะเขาเจ้าอันดำหน้ามาทางหน้าเนาะทุกคนเขาบ่ได้ดำถอยหลังเลยเขาดำมาทางหน้าเพิ่นก็ถอยเนาะแต่ว่าคือเพิ่นว่าเพิ่นเจหัวเพิ่นหัวอันนี้คือเขาเจ้ามาจ้างดำนาเนาะมื้อนึงเจ็ดสิบพันก็พอเป็นจ้างอยู่ได้ละงามงามวิวบรรยากาศวิถีชีวิตของคนบ้านเชียงนี่สุดยอดเลยทุกคนอ่าทุกคนออกจากบ้านเชียงนี่ไปออกจากบ้านเชียงนี่ไปอันด่านอ่าหน้าแมวเวียดนามเนาะไปฮอดเวียดนามคือยังอีกแปดกิโลเมตรเนาะทุกคนถ้าแบบมื้ออื่นหั่นน้องตุ๊กมีเวลาเดี๋ยวน้องตุ๊กพาพาไปอันฮอดอันด่านเวียดด่านเด้อทุกคนด่านเวียดนามเด้อ <laughs> ม่วนเนาะเป็นตาม่วนเนาะมาหลายๆคนแบบนี้ม่วนทุกคนเดี๋ยวพาไปโลกาเอ้ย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 ตกข้างหน้าช่วยเพื่อนอีกก่อนเนาะทุกคนเมาแต่เบิ่งกล่องอยู่เดียวตกข้างหน้าเนาะหน้าอยู่แถวนี้มันนั่นมันมันแผลดีเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดดำหน้ากากิมเดียวเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้เนี่ยแต่หอยหลายๆทุกคนนี่เฮาก็สิมือขามเมื่อเมื่อน้องของอันน้องลิศเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องตุกกะถ้าเบิ่งถ้าติดตามต่อไปเด้อทุกคนว่าน้องตุ๊กกับน้องลิศสิพากันไปเฮ็ดเด้อเด้อเนาะทุกคนข้ามน้ำไปก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้ขอปิดโทรศัพท์ก่อนนะกลัวกลัวมากแต่ว่าบรรยากาศแถวบ้านน้องลิศนี่คืองามเลยงามแท้งามว่านี่อู้สวยสวยงามมากเลยพุ่นลอยเหรอเอ้ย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 อันเขียวๆนี่ไข่เลยเนาะ
นี่เอาข้างแบบมีคนคิดเนี่ย
สะพานไม้
มันคิดเนี่ย
เขาหลาดหน้ายักหนำคุณหน่อยนึงแต่ว่าซ้ำนี่ก็เซอแล้ว
เจอเขาเวลาหน้ามันเป็นใส่ซื้อดี
ทุกคนถ้าติดตามมึงเด้อคลิปต่อไปเด้อว่าน้องตุ๊กกับน้องฤทธิ์สิพากันไปเฮ็ดเด้อเด้อทุกคนเด้อส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกับน้องฤทธิ์ขอตัวลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อก็ได้ละบ่เห็นนี่ไงอาบน้ำอยู่นี่ไงไปแล้วเด้อบ๊ายบาย